สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการตั้งแจ้งเตือนหรือการตั้ง alert ในโปรแกรม TradingView นะครับ ก็ คลิปนี้จะเป็นการสอนตั้งแจ้งเตือนในคอมก่อนนะครับ ใน iPad หรือในโทรศัพท์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าการตั้งแจ้งเตือนเนี่ยมันตั้งได้มากหรือน้อยมันขึ้นกับอะไรนะครับ ผมพามาดูตรง plan ตรงนี้นะครับ plan ตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้ตัว basic เนี่ย เราสามารถตั้งแจ้งเตือนได้ 5 แจ้งเตือนนะครับ ถ้าเป็น Essential เนี่ยก็จะได้ 20 ถ้าเป็น Pro Plus ก็ ไอตั้งได้ 100 นะครับ ถ้าเป็น Premium ก็ตั้งได้ 400 แจ้งเตือน Expert ก็ตั้งได้ 600 แจ้งเตือนนะครับ Elite ก็ตั้งได้ 800 แจ้งเตือน Ultimate ก็ตั้งได้ 1,000 แจ้งเตือนนะครับ อันนี้ก็เป็นจำนวนการตั้งแจ้งเตือนตามโปรที่เราซื้อไว้นะครับ อันนี้ก็ให้พี่ๆไป เช็คกันดูนะครับว่า ซื้อโปรอะไรไว้แล้วก็สามารถตั้งแจ้งเตือนได้กี่อันนะครับ อ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวเรามา ตั้งแจ้งเตือนกันนะครับ ถ้า เราจะตั้งแจ้งเตือนง่าย ๆเลยครับ เอาเมาส์ไปชี้ตรงที่เราจะตั้งแจ้งเตือน สมมุติว่า ผมจะตั้งไว้ตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมจะตั้งไว้ตรงนี้ สมมติว่ามันจะเป็นโซนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่แหละตรงนี้ นะครับ ผมก็จะตั้งไว้คลิกขวาปุ๊บ เรากดว่า alert on XAUUSD at อันเนี้ยเราจะกดตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็น่าจะเขียนว่าเพิ่มแจ้งเตือนที่ ตรงนี้นะครับ แล้วกดเลย มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ notification ตรงนี้นะครับ ถ้าเราติ๊กอันแรกอันนี้นะครับ ถ้าเราติ๊กตัวนี้ แล้วเรามีแอป TradingView ในโทรศัพท์เนี่ยถ้าเรากดติ๊กตรงนี้แล้วกราฟมันมาถึง มันจะขึ้นไปแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของเราด้วยนะครับ อันนี้โชว์ pop up มันจะแสดงผลในคอมนะครับ ถ้ามันถึง จุดที่ กราฟไปถึงแล้ว มันจะขึ้นแจ้งเตือนมาในคอมของเรา นะครับ อันนี้ก็เป็นการ play sound นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นเป็นเสียงอะไรนะครับ เลือกได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับหน้าต่างนี้นะครับ ผมแนะนำให้ตั้งตามผมเลยก็ได้นะครับ ต่อมามาดูหน้า setting ครับ อันนี้ก็ มันจะเป็นเงื่อนไขนะครับว่าการตั้งแจ้งเตือนเนี่ยมันจะขึ้นกับเงื่อนไขอะไรบ้าง อันนี้เราก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไว้ก่อน แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรก็ได้นะครับ อันนี้จะแจ้งเตือนจากEMA หรือ RSI นะครับ หรือว่าจากเป็นตัวราคากราฟเองนะครับ อันนี้ก็ เงื่อนไขในการแจ้งเตือนก็คือการตัดกัน นะครับ หรือจะเป็นการตัดกันขึ้น ตัดลงมากกว่าน้อยกว่า หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วตรงนี้ 3 ช่องนี้ผมไม่ได้แก้ไขอะไรเลยนะครับ ตัว trigger ตัวนี้จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ จะให้แจ้งเตือนครั้งเดียว หรือว่าทุกๆ ครั้งที่เกิดเงื่อนไขข้างบนตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ ผมไม่ได้แจ้งเตือนอะไรเลยตรงนี้นะครับ ส่วนที่จะ ผมแก้ไขบ่อยๆก็คือจะเป็นตรงนี้ครับ มันจะเป็น ข้อความที่เราตั้งไว้ สมมุติว่า ตัว คู่เงินหรือค่าตรงเนี้ย ผมจะไม่ได้ตั้งเลย ผมจะมาตั้งตรงนี้ สมมุติว่า ตรงนี้เป็นคู่เงินนะครับ ผมก็จะเขียนไว้ว่า ผมจะรออะไร อย่างเช่นในกรณีนี้ ผมจะเขียนว่า ใกล้ถึง demand check pattern อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็แล้วแต่เงื่อนไข พอเรากด ตั้งค่าอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เรากด create นะครับ พอกด create เราจะมาดูแจ้งเตือนที่เราตั้งไปอยู่ตรงนี้ เนี่ย อันนี้ก็เป็นอันที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้ ผมขยายมาให้ดูนะครับ XAUUSD ใกล้ถึง demand check pattern นะครับ แล้วก็มันก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้ากราฟมาตัดผ่านมันก็จะแจ้งเตือนให้เราเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆในการ ตั้งแจ้งเตือนในคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวในคลิปใน iPad หรือในโทรศัพท์ผมจะอัพให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พอเท่านี้ครับ สวัสดีครับ